บริการที่เรียกว่า Air Taxi เป็นบริการที่มีมานานแล้ว โดยกลุ่มธุรกิจขนาดเล็ก บริการเที่ยวบินระยะสั้นตามที่ลูกค้าต้องการ หรือที่เรียกว่า On Demand แต่สำหรับประชาชนทั่วๆไป เขามองว่ามันก็คือธุรกิจเครื่องบินเช่าเหมาลำ ธรรมดาธรรมดาที่เหมาะสำหรับนักธุรกิจ หรือว่าเศรษฐีมีเงินเพียงพอที่จะเช่าเครื่องบินก็เท่านั้น นอกจากธุรกิจให้เช่าเครื่องบินก็ยังมีบริการให้เช่าเฮลิคอปเตอร์ ในรูปแบบ Air Taxi Service ด้วยเหมือนกัน มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ มีบริการอยู่ใน ยู เอส เอ ค่าเฉลี่ยเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ สี่ถึงสิบเอ็ด ดอลลาร์ในสมัยนั้นนะครับ ยังไงก็ตาม การให้บริการที่เป็นเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันไม่เหมาะกับการใช้งานในเมือง เพราะว่าหากเกิดข้อผิดพลาดขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรง อย่างเช่นเหตุการณ์เมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ของแพนแอมที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้า คนเลยนะครับ จนทำให้ต้องปิดกิจการไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เลย ในปี สองพันหนึ่ง NASA นะครับ ก็ได้ทำการศึกษาความเป็นไปได้เรื่องของระบบการบินขนาดเล็กที่เรียกว่า Small Aircraft Transportation System หรือตัวย่อ เอส เอ ที เอส ที่มีการนำเอาเทคโนโลยี Light Jet เข้ามาใช้งาน เป็นจุดที่ทำให้ Air Taxi เนี่ยดูเริ่มที่จะจับต้องได้มากขึ้น จนมาถึงปี สองพันสิบหก คำว่า Air Taxi เนี่ยก็ถูกนำไปรวมกับเทคโนโลยี อี วี ที โอ แอล ทำให้เกิดความหมายของ Air Taxi ยุคใหม่ที่มีความปลอดภัยและเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมากกว่าเดิม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีจาก Digiverse Expert Channel บริษัทแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ EHang เป็นบริษัทที่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ผลิตทั้งโดรนแล้วก็ยานบินที่ให้มนุษย์โดยสาร โดยกล่าวกันถึงมากที่สุดเนี่ยก็คือ EHang หนึ่งแปดสี่ ที่ถูกนำมาแสดงครั้งแรกเมื่อมกราคมปี สองพั พันสิบหก ที่ถูกเรียกว่าเป็น Passenger Drone ลำแรกของโลก ซึ่งมีขนาด หนึ่ง ที่นั่ง สามารถบินได้นานถึง ยี่สิบสาม นาที ด้วยความเร็ว หกสิบสาม ไมล์ per hour หรือว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขยายความกันสักนิดนะครับ โดรนเนี่ยก็คือเครื่องบินที่ไม่มีมนุษย์นั่งคุมอยู่ในเครื่อง ซึ่งเราจะเคยเห็นภาพข่าวในพวกสงครามหรือไม่ก็พวกโดรนที่เอาไว้ถ่ายรูปมุมสวยๆ มุมสูงๆ จุดสำคัญน่ะมันอยู่ตรงที่ว่าไม่มีมนุษย์นั่งอยู่ข้างในเครื่อง ซึ่งไม่เหมือนกับพวกเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินทั่วๆไป การที่ EHang เนี่ยกล้านำเอาโดรนมาใช้บรรทุกผู้โดยสาร เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีว่าปลอดภัยอีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่านั่งๆอยู่แล้วร่วงตกลงไปโดยไร้การควบคุมนะ จากความสำเร็จดังกล่าวเนี่ย EHang ก็เดินหน้าประกาศแผนงานเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ว่าจะทำการให้บริการ Autonomous Flying Taxi Service แท็กซี่เวหาไร้คนขับ แต่แผนงานดังกล่าวก็ยังไม่สำเร็จนะ มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้ EHang ก็ได้ปล่อยคลิปที่แสดงถึงความก้าวหน้าในการสาธิตปล่อยยานบิน EHang สองหนึ่งหก แท็กซี่เวหาขึ้นพร้อมกัน สอง ลำเลยนะครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในศักยภาพที่จะให้บริการ หากดูจากภาพทั่วๆไปเนี่ยก็ดูเหมือนเครื่องบิน ทั่วๆไปนะครับ บินขึ้นพร้อมกันสองลำก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ตรงที่นั่นคือโดรนที่ไม่มีคนนั่งคุมอยู่ในเครื่องนะ ไม่ใช่แบบนั่งขับอยู่ในเครื่องสองลำคู่กันไม่ใช่ มันเป็นเครื่องบินอัตโนมัติที่ไม่มีคนขับขึ้นบินพร้อมกันสองเครื่องนะครับ ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ยังไม่มีบริษัทใดเลยที่ทำการสาธิตการบินพร้อมกันสองเครื่องแบบนี้มาก่อน มันช่างเป็นความน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่งนะครับ บริษัทที่สองที่เรากำลังจะพูดถึงคือ Kitty Hawk Corporation เมื่อมีนาคมปี สองพันสิบแปด Kitty Hawk Corporation เนี่ยทำการทดสอบการบินอัตโนมัติจากเครื่องต้นแบบที่มีชื่อว่า Cora ภายใต้โค้ดเนม Z Aero เพื่อเตรียมที่จะให้บริการแท็กซี่เวหา ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ร่วมทุนกับ Wisk Aero และเป็นที่รู้จักในปัจจุบันในนาม Wisk Aero ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมกราคมเนี่ย Wisk Aero ประกาศว่าได้รับเงินทุนจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์จาก Boeing เพื่อสนับสนุนการพัฒนา Wisk Cora Taxi เวหาไร้คนขับ กรกฎาคมปี สองพัน ยี่สิบสอง ได้มีการประกาศตั้งเป้าไว้ว่าจะนำเอาแท็กซี่เวหาไร้คนขับมาใช้งานในโอลิมปิกปี สองพันสามสิบสอง มันนานจัง ที่ บริสเบนนะครับ ซึ่ง Wisk เนี่ยก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานดังกล่าว ใครมีโอกาสได้ไปโอลิมปิกปี สองพันสามสิบสอง นะครับ ถ้าได้ใช้บริการ Air Taxi ก็นำกลับมาเล่าฟังกันบ้างนะ ดูฝั่งดูไบกันบ้างนะครับ เมื่อตุลาคมปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยทางดูไบก็ประกาศว่าต้องการที่จะเป็นหนึ่ง ทางด้านบริการแท็กซี่เวหา ซึ่งทางดูไบเนี่ยก็เลือกลงทุนกับ ยานบินขนาด สอง ที่นั่ง ที่ผลิตโดยบริษัทเยอรมันที่มีชื่อว่า Volocopter Volocopter เนี่ยชื่อนี้เป็นผู้นำด้านแท็กซี่เวหาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าความก้าวหน้าเนี่ยมีความก้าวหน้ามากที่สุดในธุรกิจด้านนี้ เมื่อปี สองพันสิบเก้า บริษัทก็พุ่งเป้าไปที่การบริการแท็กซี่เวหา ซึ่งเริ่มเห็นเด่นชัดเมื่อมีการเปิดสนามบินสำหรับแท็กซี่เวหาขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า พร้อมกับสาธิตเครื่องที่มีชื่อว่า Volocity บินรอบๆ Marina Bay ทางใต้ของ สิงคโปร์ ทางฝั่งอินเดียก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีข่าวคราวเกี่ยวกับ Air Taxi อยู่เป็นระยะระยะเหมือนกัน อย่างเช่นงานล่าสุด Drone Festival สองพันยี่สิบสอง ก็มีการจัดแสดงเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านนี้อยู่ด้วย Joby Aviation แสดงความพร้อมในการให้บริการบนหน้าเว็บไซต์ แต่ว่าของ Joby เนี่ยไม่ได้เป็นการบินอัตโนมัตินะ ซึ่งบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าบริการ Air Taxi เนี่ยเข้าใกล้ชีวิตประจำวันของคนเมืองมากขึ้น Autoflight เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่กำลังพัฒนาแท็กซี่เวหา โดยมีการปล่อยคลิปวิดีโอแสดงการบินทดสอบ Prosperity One Air Taxi ที่เป็นการบิน Proof of Concept ครั้งที่สอง ปีที่แล้วเนี่ย Autoflight ได้รับเงินลงทุนมากถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเพื่อเร่งพัฒนา Prosperity The eVTOL Air Taxi เข้าสู่ระบบ Commercial ซึ่งคาดว่าจะสามารถให้บริการได้ในปี สองพันยี่สิบหก หรือแม้แต่บริษัทที่เราก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาเล่นในธุรกิจนี้นะครับ ก็ยังมีพวก Volkswagen Volkswagen เนี่ยก็มีคลิปที่แสดงให้เห็นว่าตัวเองเนี่ยเตรียมลงสนามแข่งขันด้านนี้กับเขาด้วยเหมือนกันนะ ดูจากคลิปเอาเองแล้วกัน หากมีบริการ Air Taxi ในประเทศไทยนะครับ มันคงอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ลองคิดดูนะว่าถ้าเราต้องเดินทางจากวงเวียนใหญ่ธนบุรีเนี่ยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วใช้เวลาเดินทางแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนี่ว้าว มันสุดยอดนะ ผมจะรอใช้บริการนั้นเลยนะ หากมีบริการเมื่อไหร่นะ ทาง Digiverse Expert Channel จะรีบไปทำคลิปเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิป แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ